สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่แนว Bell Ksr นะครับผม <laughs> ก็มาแล้วนะครับวันนี้เซลล์มาแล้วตอนเช้านะครับผมก็มาส่งอะไรแล้วนะผมแต่ว่ารอบนี้ <laughs> ไม่กี่ชิ้นนะครับผมเพราะว่าหลายพันอยู่นะผมเดี๋ยวจะให้ดูนะว่าในกองนี้มันทั้งหมดกี่บาทนะครับรู้สึกว่าถ้าผมคร่าวๆนะผมคร่าวๆนั้นน่าจะประมาณ สี่พัน นะครับ สี่พัน นะครับผมกองนี้นะน่าจะประมาณนั้นนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะนะครับผมไป นี่คือที่เพิ่ง เซลล์มาส่งนะครับผมอ่าหลักๆเลยยางนะครับผม irc แม็กซิ่ง นะครับผมอันนี้ก็ใช้ตัวเดียวกับวานเลยนะครับ สองร้อยสิบเจ็ด เส้นนี้สามร้อยหกสิบห้าบาท นะครับ สองสองห้า เส้นนี้สี่ร้อยสิบห้าบาท อันนี้ผมจำราคานะก็ล้อ Excel หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับสีน้ำเงินเดี๋ยวมาแกะให้ดู อ่าเดี๋ยวให้ดูก่อนอันนี้ก็เป็นอ่าอะไรวะ ดุมหลัง ดุมหลังเวฟร้อยสิบเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับเหมือนกันตัวนี้แพงมากนะครับราคาใหม่อันนี้เก้าร้อยกว่าบาทนะครับดุมนะดุมแท้นะครับราคาแพงมากตอนที่เบิกวานเมื่อปีที่แล้วถูกกว่านี้อีกนะครับอยู่ดีๆราคาขึ้นผมงงเลยนะครับ ก็ลืมบอกนะผมว่าพวงกุญแจนะผมมี สั่งได้นะผมอยู่ในอ่าทักเฟซผมมาเลยนะครับแล้วก็สติกเกอร์ มี มีสามแบบเหมือนกันนะครับมาใหม่นะครับอันนี้สะท้อนแสงหมดเลยนะ สะท้อนแสงหมดเลย สะท้อนแสงหมดเลยสามแบบสั่งเลยนะครับเก้าสิบเก้าบาทนะครับนะครับอ่าคนที่สั่งพวงกุญแจแล้วสั่งสติกเกอร์ด้วยอ่าสติกเกอร์ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือครึ่งราคานะครับส่วนราคามาทักแชทผมเอานะครับตอบทุกเม้นต์นะครับต่อไปก็ดุมดุมหน้า ดุมหน้านี่เป็นดุมดิจิตอลนะครับ เป็นดุมดิจิตอลอ่าของเวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวไฟเลี้ยวบังลมเวฟ S อะไรเนี่ยครับใส่กันได้นะตัวนี้อีกหกร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ไม่มีปั่นไม้นะครับอ่ะจบไปแล้วก็ก้านล้อก้านล้อกูสู้ใช้หนึ่งห้าเจ็ดกับหนึ่งแปดสี่นะครับ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ดนี้ใช้ล้อหลังนะครับหนึ่งแปดสี่นี้ใช้ล้อหน้า นะครับอืมเอากูสู้ไปก่อนนะครับก้านล้อหน้าคมไม่ไหวนะครับแพงเกิน <laughs> แล้วก็ฝาจานเบรกหลังนะครับเขาเรียกจานเบรกหลังนะอันนี้เรียกฝาดำตัวนี้อีกสามร้อยกว่าบาทนะครับก็คร่าวๆนะครับกองนี้ก็น่าจะประมาณ สี่พัน นะไปเดี๋ยวเราไปแกะกันดูนะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็การล้อไม่ต้องแกะเนาะ <laughs> อ่ะเอาเป็นเอาเป็นดุม ดุมหลังก่อนแล้วกัน ดุมหลังก็ดุมดิจิตอลไม่ใช่ดุมดิจิตอลดุมหลังก็ดุมร้อยสิบอะไรเนี่ยทั่วไปครับดุมร้อยสิบดุมร้อยยี่สิบห้าเหมือนกันนะครับ แต่ราคาราคาคือ รหัสอ่ะมันทำมาเป็น เค พี เอส นะครับอันนี้รหัส เค พี เอส ก็คือรหัสเป็นรหัสร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่ะมาดู ดุมหลัง นะครับก็คือ ป้าบอกว่าของแท้เนี่ยคือเขาจะให้ลูกปืนมาจาก มาจากศูนย์เลยนะมาจากโรงงานเลยนะคือเราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปยังไงอ่ะ เอ่อไม่ต้องไป อืมไม่ต้องไปซื้อลูกปืนต่างหากครับ ไอ้ดุมหน้าอันนี้ดุมหน้าพูดผิดพูดผิดดุมหน้านะครับ นี่จะมาแบบนี้เลยอันนี้เป็นยางกันฝุ่น นะครับ นี่เลยมาแบบนี้เลย ดุมหน้านะอันนี้ก็ฝั่งยึดดิสยึดนี่นะครับเวลาใส่จะอยู่อย่างนี้ นะครับแล้วนี้ก็ฝั่งฝั่งเอ่อเดี๋ยวเราใส่บูทนะตรงนี้ใส่บูท นะครับอ่ะจบไปหนึ่ง ต่อไปก็ดุมหลัง ดุมหลังดุมหน้านี้หกร้อยกว่าบาทดุมหลังนี่เก้าร้อยกว่าบาทนะครับ เอ่อไอพวก เขาเรียกว่า ถ้าเราไปซื้อดุมเทียมอ่ะดุมดุมหลังเนี่ยถ้าจะไม่ผิดนะดุมเทียมรู้สึกว่าน่าจะสัก น่าจะสักสองร้อยได้มั้งถ้าจำไม่ผิดนะประมาณสองร้อยแล้วก็ลูกปืนต้องซื้อต่างหากอีกนะครับก็เบ็ดเสร็จแล้วน่าจะประมาณสักสามสี่ร้อยมั้งครับถ้าเป็นสำหรับของเทียมนะ อันนี้ก็คือเราก็ซื้อแท้ไปเลยโอ้ใหญ่มาก หนักด้วยนะครับ นี่เลย เนี่ยรหัสจะเขียนว่า เค พี เอช นะครับ โอเคจบไปดุมหลัง ต่อไปเป็นฝาจานเบรกหลังแล้วกัน ฝาจานเบรกหลังก็เบิกใหม่เหมือนกันนะครับ ก็มีคนถามเยอะนะว่าสมมุติถ้าเราจะเบิกศูนย์เราจะเบิกยังไงก็ ถ้าแถวบ้านไม่มีร้านใหญ่ๆนะครับแล้วก็เข้าไปศูนย์เลยครับเข้าไปศูนย์เลยบอกว่าผมมาเบิกของ นะครับเอาเงินไปอย่างเดียวครับไม่ต้องเอาอะไรไป นั่นแหละแต่ว่าถ้าเราแถวบ้านเรามีร้านใหญ่ๆหรือว่าเป็นร้านช่างอะไรก็ฝากเข้าเบิกได้นะครับ อ่าอันนี้ก็ ฝาจานเบรกหลังนะครับ โอเค จบไป แล้วก็มาเรามาแกะล้อเลยดีกว่า ก็คู่ที่สองแล้วนะครับสำหรับ ล้อ Excel นะครับที่ผมซื้อเนาะใส่นี้เป็นคันที่สองแล้ว ถ้าถามว่าทำไมผมเล่นล้อ Excel อยู่อีกนะครับหนึ่งหนึ่งเลยคือคนเล่นเขารู้กันนะครับว่าดีไม่ดีนะ มันแพงครับมันแพงแต่ว่าอย่างว่าครับมันจบ มันแข็งนะมันแข็งนะเพราะว่าผมอะ ขี่ไปกับพิษโลกมาแล้วนะครับมันไม่เป็นไรเลยนะ ยางอะไม่เป็นไรเลยแต่ว่าก้านล้อหักไปสองรอบแล้วนะครับ <laughs> นั่นแหละโอเคผมแกะแป๊บนึง เสร็จแล้วนะครับคู่แรก Excel นะครับ เห็นไหมในกล้อง เนี่ย Excel เอาเป็นว่าเราชอบล้ออะไรก็เล่นล้อนะครับแต่ผมส่วนตัวชอบจริงๆครับ Excel นะคนเล่นน้อยด้วยแหละหลักๆเลยนะครับที่ผมเล่นล้อตัวนี้นะ คนมันเล่นน้อยนะครับนี่ก็ให้สติกเกอร์มาด้วยสติกเกอร์นี้น่าจะไปติดขอบล้อได้นะครับเนี่ย ไปเดี๋ยวมาแกะคู่ที่สองกัน อ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็สติ๊กเกอร์เขาให้มาวงละ วงละอ่าวงละสองอันนะครับสติ๊กเกอร์นะ นี่เลยนะครับ Excel บอกเลยว่า แพงนะครับผมแพงจริงราคาโอเคอยู่ถามว่าราคาสูงไหมสูงครับ สูงนะมันเกือบ สองพัน อ่ะประมาณ สองพัน อ่ะแต่ว่าเรื่องเรื่องคุณภาพเปรียบเทียบคุณภาพแล้วผมว่าคุ้ม นะสำหรับผมนะไปเดี๋ยวเราไปแกะยางกัน คือวิ่งแถวบ้านผมอ่ะมันไม่มีนะครับนะเอาเป็นว่าเอาเป็นแม็กซิ่งไปก่อนแล้วกันเอาแม็กซิ่งไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยว หมดเมื่อไหร่นะเดี๋ยวเราค่อยไปลองวิ่งกันดูนะครับ โอเคนะครับยางคู่หนึ่งก็ลายประมาณนี้นะ ลายประมาณนี้นะไม่ได้แบบ ไม่ได้สวยอะไรหรือว่ายังไงนะ แต่โอเคอยู่นะครับ ใช้ดีนะครับใช้ดีเพราะว่าตอนใส่วานนี้วิ่งได้ประมาณ ห้าพัน โลนะครับแต่ว่า เดี๋ยวมาอยู่ในรถปกติผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะวิ่งได้ วิ่งได้นานสักแค่ไหนนะนะครับเดี๋ยวก็ต้องลองกันต้องลองดูนะผมก็บอกไม่ถูกนะ อืม เนี่ย irc Maxing นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ยังไม่ขึ้นล้อก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าให้พ่อขึ้นล้อให้นะครับ น้องก็กองนี้ พันเก้า อันนี้ตีเข้าว่าเจ็ดร้อยห้าสิบแล้วกันพันเก้า สองพันหกร้อยห้าสิบบวกเจ็ดร้อยห้าสิบนะสองพันหกร้อยห้าสิบอันนี้บวกเก้าร้อยแล้วกัน สามพันห้าร้อย นะครับ สามพันแปดร้อย สามพันแปดร้อย แล้วก็บวกอีกหกร้อย สี่พันสี่ สี่พันหกประมาณ สี่พันหก นะครับคร่าวๆนะตรงนี้นะ นะครับอันนี้ที่ผมบวกบวกเข้าไปนี่คือบวกน้อยที่สุดนะครับแต่เกิน สี่พันหกร้อย แน่นอนนะครับกองนี้นะอันนี้บอกเลยว่าทั้งหมดกองนี้ราคาช่างหมดเลยนะครับถ้าเป็นราคาคนปกติอะผมว่า ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน แน่กองนี้นะครับ นั่นแหละนะครับก็แนะนำให้เล่นของแท้กันนะครับนะผมว่ามันดีมันจบกว่านะครับแต่เข้าใจครับว่ามันแพงแต่เข้าใจไหมว่ามันแพงแต่มันจบนั่นแหละ นะครับ โอเคนะอืม โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะคลิปนี้เดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับอ่าเบิกชุดล้ออะไรใหม่หมดนะครับนะแล้วก็บังลมยังจอดอยู่นะครับ เหมือนคลิปที่แล้วที่บอกนะว่าทำ ทำท่อแล้วก็ไล่สายไฟเอาสายไฟไว้ในโครงนะครับนะไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับเนาะ ก็โช้คหลังอะไรนี่ยังใส่ของเดิมก่อนนะเพราะว่างบหมดนะครับตอนนี้ <laughs> งบหมดนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวรอบนี้เล่นโซ่ผมน่าจะเล่นพวกสี่สองศูนย์นะครับจะเล่นสี่สองศูนย์ดูนะครับเพราะว่าอยากลองอยากลองดูนะครับว่ามันจะดีเป็นยังไงนะเพราะเครื่องพวกนี้มันไม่มีปัญหาแล้วนะเพราะว่า มันไม่ได้กระชากเยอะนะครับ อ่ะนั่นแหละอันนี้ผมก็อุดเอาไว้นะครับโอเคนะเดี๋ยวไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าไปไปดูการขึ้นล้อกัน ไปครับ